สวัสดีครับ พบกับช่องไลค์สาระ channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นะครับมี trick ดีๆนะครับ มาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ มาถามนะครับในคอมเมนต์นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมทำ วิธีการเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเพื่อนในช่องแชท Facebook นะครับ ในเครื่องโทรศัพท์ Android นะครับ ทีนี้ก็มีคุณผู้ชมนะครับมาถามว่าแล้วในเครื่อง iphone ทำยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเพื่อนในช่องแชท นะครับ ของ Messenger นะครับของแอป Messenger นะครับ ว่าของ iPhone เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนยังไงนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องไลค์สาระ Channel นะครับ โอเคนะครับ คุณผู้ชมนะครับก่อนอื่นนะครับ หยิบโทรศัพท์ iPhone ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่แอป Messenger นะครับ ตัวนี้นะครับแอป Messenger นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเจอรายชื่อเพื่อนนะครับ เนี่ยครับก็จะเจอรายชื่อเพื่อนที่เราแชทกันคุยกันนะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนทำยังไงครับ ก็ไม่ยากนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ กดเข้าไปที่รายชื่อ ของเพื่อนที่เราต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะครับ จาก สมมุติผมจะเอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับ แม่บีเนี่ยนะครับ ผมกดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการแชท ระหว่างผมกับ แม่บีนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมจะเปลี่ยนจากแม่บีเป็นบีเฉยๆนะครับ ผมก็ จะกดไปที่ตรงนี้เลยครับ ตรงรูปโปรไฟล์ตรงนี้ด้านบนนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ กดไปที่ตรงรูปโปรไฟล์ของแม่บีด้านบนเนี่ยนะครับ กดไปเลยนะครับ กดเสร็จนะครับ มันจะเข้ามาที่โปรไฟล์ของแม่บีนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเมนูนะครับ อันที่สามตรงนี้นะครับ บอกว่าชื่อเล่นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แตะไปที่ชื่อแม่บีนะครับ แตะไปที่ชื่อแม่บีนะครับ มันก็จะมันจะปรากฏ pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ บอกว่าแก้ไขชื่อเล่นนะครับ เห็นไหมครับ จินตนาจะเห็นชื่อเล่นนี้เฉพาะในการสนทนานี้เท่านั้นนะครับ ผมจะเปลี่ยนจากแม่บีเป็น B นะครับ เฉยๆนะครับ ก็ลบไปได้เลย แล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับ เป็น B แล้วก็กดบันทึก นะครับ กดบันทึกไปเลย หลังจากที่เรากดบันทึกปั๊บนะครับ การเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ จะถูกส่งแจ้งเตือนไปยัง เฟซแม่บีนะครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยครับเหมือนกันเลยนะครับ คุณได้ตั้งชื่อ เล่นสำหรับจินตนาแสนคำศรีเป็น B นะครับ เห็นไหมครับ จากเดิมเป็นแม่ B นะครับ จากเดิมเป็นแม่ B ก็เปลี่ยนมาเป็น B เรียบร้อยนะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อนะครับ เพื่อนใน Messenger ก็ง่ายๆนะครับสำหรับ iPhone นะครับ ส่วนของ Android นะครับ ใครที่ยังทำไม่เป็นก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยน ชื่อแชท เปลี่ยนชื่อเพื่อนในห้องแชทเฟซอ่า Messenger เนี่ยนะทำยังไงนะครับของ Android นะครับ ก็ลองไปไล่ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากจะ สอบถามนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับที่ด้านล่างคลิปข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ